ไม่เอาเฮ้ยกลองแจมอุปกรุนดาบแม่งเฮ้ยเอาเอาเอาผมไม่ต้องมาย่งกูไอ,อสัตว์ <c oughs> <c oughs> อ่ะอันนั้นไงไม่โดนเลยไปเอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอุ๊ยกูกูกูก็เจ็บกูก็เจ็บแบมหนึ่งนะเพื่อน เออนอนไปเข้าไปเออกำลังขานไปไปดีไหมเนี่ยซุ่มๆเข้าไปลงแม่งเสียเวลายื้อทำไมนาน ไปแล้วเพื่อนแล้วอะสัตว์ลื่นไอ้แมงเอ๋ยแป๊บๆๆนะขอรีชาร์จแปบ๊บเวทมีเวทมีอะนั่นไงน่าจะหนีไปแล้วะ

หไ,ไหนวะกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแค่ด้านล่างดูดิด้านล่างเงียบมันกุ๊กกิ๊กกุกกิ๊กจางไหวะหวอันนั่นไงโอ้ไม่ตายาแม่งแอบแคสไม่มีไหนวะ

กันหนึ่งครับเพื่อนเข้าหลังเข้าหลังให้แล้วกันแป๊บนึงเฮ็นตาเบ่งมีตายมั้ะออกมาออกมาออกมาจะชุบเพื่อนออกมาดุจะชุบเออเดีด๋ยวดูกันชุบ ไปอยู่ต้อนไปอย่างเพื่อนเอานี่เอ้าน,นั่ยอยู่แล้วโอ้โหพวกคนโอ้ยไม่โดนเลย,ยตายไปไม่ลองเล่นละ

แอบนะเพื่อน hey, เฮ้ยแมวเฮ้ยใช้กล้องเฮ้ยใหม่อืมเออเนี่ยใช้กล้องเดิมเนี่ยดีละออไม่ตายวะบวกกันอยู่ไปเข้าเพื่อนเข้า เยวะหนุไงปันนะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุดอ้ยไม่ตายเหไม่เห็นวะเดี๋ยววะเพื่นนนนนอนเ,อเวววอข้าหรอ ไปเข้าเข้าไปหน i คิา go on watch out เ้ยโอ้สัตว์หนูตัวสามอยู่นี่อยู่นี่เพื่อนเฮ้ยไอ้เชี่ยโดนเลยอืมอะไรดิกเจ้า ลงมาเพื่อนทางนี้ดีกว่าอ้อมมาดีกว่าด้านบนไม่ไม่ไหวว่ะเสียงดังหลังโอ้โหโฟดขึ้นเคีงดูดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยตรงนัานเนี่เจองจัง B Target Oh I can't Sorry. have that Listen up, I'm calling a lifeline package in เฮ้ยเดี๋ยวล้มไปไม่ใช่หรอวะลุกไปหรอวะคิบหาแล้วเอออ่ียาเนอนาดห่มเรนอนแล้วเนี่ยแ๊บนะเพื่อนแ๊บนะขอป้อก่อแป๊บ เห็นวะไม่เห็นวะเรื่องยิงอะไรเป็นควายออกเลเซอร์เลเซอร์บีมเลเซอร์เลเซอร์บีมไหนวไปไหนวะชุบทำก่อศัตรู ไม่ครับเซฟครับอ่ะนี่ไงนอนครับงไปเอ้ยตายไปโอเควะโอ้10 s e c o d e f c k e d up s g

ไอ้เดเดกระสุนไม่มีเลยนี่หว <Nixon> ่าชิบหายละยอมดีกว่ามั้งเนี่ยนียกระสุนก็ไม่มีแะบวกไม่ได้ละเยเอเยอเยิงอะไรยิงไม่โดนเยอเอุ้ยอุยดืเอเเฮ้ยเคเบิลว่ะเคลเยอเอเยิงก็ไม่โดนไอ้ควาย nhỏ nhỏ mặt mặt đi hinh đi hinh đi đi hinh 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 đi hinh